สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เราสองคนหลังจากที่ว่ามาแต่ไทยไฮ่ไทยนาเนาะเฮากะสิมาหิวข้าวเนาะรู้สึกว่าเฮาน่ะใช้พลังงานหลายพี่น้องในการไถนาเนาะ
แม่นแม่น
ฮ้อนฮ้อนเอามื้อนี้คือฝนสิตกแบบว่าเฮ็ดสิออกหั้นน่ะเนาะเฮ็ดละโงกออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เห็ดเพาะสิออก
เนาะอยู่เห็นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นไปเก็บเห็ดเพาะล่ะเด้อสาวซุกก็ไปธุระเนาะมื้อนี้ ส่วนบ่าวอายยังบ่แล้วเวียกเนาะเฮาสิแบ่งไว้ให้เพิ่น
โอ้น้ำลายแตกเนาะ
อืม น้ำลายแตก แบบ อื้อหือ
น้องน้อยกินแล้วก็สิลงไปไถนาต่อ เพราะว่าเฮาไถตอนแรกมันสิบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง
แม่นเดี๋ยวให้บ่าวอายถ้าบ่าวอายมาเทแซมเดียวเลย
โอเค
เอาไว้ซะเนาะ
เหลือ เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นเว้าใช่นี่แหละ
เดี๋ยวเพิ่นว่ายังอีแบบยังเทอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิแล้วเนาะอืมเราก็สิมากินเลย อันนี้อัน ผักบงเนาะหรือว่าผักบุ้งน้องน้องน้อยเก็บมา อยู่ในหนองสระเฮา
แซ่บเด้
อ่อนๆเลยอืมขออนุญาตใช้มือเนาะ <laughs> เขาเอื้นต่ำอย่างก็น้องตำซั่วใส่หอยนาเด้อมื้อนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน
อืม
นี่หน้าตาเนาะให้เห็นไกลๆตำซั่วใส่หอยนาพี่น้องอืมกินยามแลงขึ้นมาแต่ไร่แต่นาแล้วกะกินตำเพิ่มพลังเนาะ
ยังบ่มาบ่ แม่นแล้ว
เกาะผักขนาดอันนี้แม่หน่อไม้ต้มเฮาอันเอามาจากสวนเนาะเอามาจากเฮามาต้มเองตำซั่วใส่หอยนากับที่มีหมูยอมังหุ่งข้าวปุ้นเนาะขออนุญาตใส่มือเนาะใส่มือมันจังแซ่บพี่น้อง <laughs> เอ้าน้อง
หึ
ติดกันมาเลยมาเด้อลืมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ลาวไทยและต่างประเทศเนาะมากินตำตำก็ว่าลืมละ
ตำซั่วบ่
ตำซั่วใส่หอยนาเนาะใส่หน่อไม้สดน้ำก่อน
เป็นจั่งใดไถนา
ไถนาแบบปวดแขนกับเจ็บมือเนาะ
อืม
เพราะว่ากำเลี้ยวมันเขาเปลี่ยนใหม่แล้วมันแข็งแหละกำยาก
ยอด
นัว ใส่ปลาร้านัว
แม่มาเจอ
ๆหมดแล้ว
เกลือแล้ว
ไม่ว่า หากันมาแต่ไรแบะ
คล้ายๆกับว่าเฮามีอันแม่เป็นเพื่อนใน Facebook เนาะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
โพสต์รูปลงเกลือเป็ดแล้วบ่ลูกเพิ่นมาคอมเมนต์
เวลาเราโพสต์รูปลงเนาะแม่ก็สิมาคอมเมนต์ เกลือไก่ละบ่ เกลือหมูละบ่
ขึ้นมาจะไถนาน้องน้อยก็ได้เกลือไก่เนาะเกลือหมู
ส่วนน้องโตเกียวก็นึ่งข้าวให้กินเนาะ อืมอืม สมุนเข้ามาแล้วจังหน่อย โซยของที่เฮาหวันแบ่งไว้เนาะไม่ได้ไม่ได้ ต้องยกขึ้นมา อืม ใช้พลังงานหลาย ก็เลยคิดยากเนาะคิดยากก็เลยเฮ็ดกินพี่น้องเลย ผักปลอดสารพิษ ก็คือ เราได้สั่งไม้มาแล้วเนาะ แต่ว่า สั่งไม้มาจากไทยแต่ว่ามันยังไซส์บ่ได้เนาะหนุ่ง เราก็เลย สอบถามทางฮ้านเพิ่นอยู่ตอนนี้ เจ้าสิเฮ็ดแนวใด เพิ่นว่า บ่ได้ข้ามมาฝั่งไทยบ่เนาะเพิ่นถาม ว่าจั่งใดน้องน้อย ว่าแล้วนาบ่เนาะเราจั่งไปเนาะ
ประมาณนั้น
แล้วนาเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไปแบบ ยามบ่มีแบบ ไผเฮ็ดนานะ ไปเที่ยวดอกว่า แต่ว่าอยาก ไปเที่ยวกับบ่แม่นไปเที่ยวมาแล้วก็มาดำนาพี่น้องใครว่า ดำนาแล้วจะไปเที่ยวใครเนี่ยเนาะ อืม
บ่เห่าเด้อ
คือตะกี้เราเฮ็ดนาโคกเนาะพี่น้อง
เพิ่น
แบบว่าเฮ็ดนาแล้วหั้นนะน้ำมันบ่มีน้ำบ่มีแหละ เราน่ะได้ไปเสียหญ้าตั้งแต่ ตอนดำแล้วดำนาดำแล้วกะ ตอนดำก็บ่มีน้ำเป็นนาโคกเนาะได้ซักลุงเอา อันพอแต่ซักลุงดำแล้วแล้วก็ไปเสียหญ้าเบิดปี เอื้อยเนาะเอื้อยที่ว่าอยู่ไทยทำงานอยู่ไทยเพิ่นว่าคันอัน เสียหญ้าแล้วแล้วเพิ่นสิเลี้ยงบุฟเฟ่ต์หั้นนะให้ไปกินบุฟเฟ่ต์ไทยหั้นนะเอาไปมาบ่ได้ไปซ้ำเนาะ มันแบบยากหลายอันหลายแนวแล้วก็แบบ มันบ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง หน้าก็บ่ได้หลายดอกประมาณซาวไร่เนาะซาวปลายกว่าไร่ ก็แบบพอดีแต่เสียเสียไปเสียหญ้าไปสุดสุดแล้วก็ กลับมาก็หญ้าก็ใหญ่อีกแล้วทางต้นพี่เนาะก็เลยได้เสียต่อต่อต่อไป
หญ้าอะไรก็เข้า
อืม ปีนั้นจักสอบ
จื่อบ่ได้ละดนแล้ว
แม่ว่าได้สิบปลายสอบอะ
อืม
ได้น้อยหน่อย กราฟใหญ่ดี
เข้าตายพายเนาะ
อืม เพราะว่า มันอยู่โคก
งัวก็ได้ไปเลี้ยงเอา
แม่น
ถือวิทยุไปนำ พัง
แต่คือบ่มีโทรศัพท์เนาะ ถือวิทยุแม่ไปแล้วก็ไปหากินหมากตะกวง ไปกิน หมากหมากยางเนาะอยู่ป่า
อันนี้ตอนที่เราอยู่ท่าแขกเด้อ
แม่น ครับ
ไถนาแต่ปีนี้รู้สึกว่าบ่เจ็บเนื้อเจ็บตัว ชินแล้ว
ใครเนี่ยเนาะ
ชินแล้ว
ใครเนี่ยเนาะ ปีแรกนี่เมื่อยแห้งบ่
เหมือนแบบว่า
อืม
บ่อยากแตะอีกเลย บ่อยากแตะรถไถอีกเลย อยากนอนอยู่ซื่อ
อืมฮ้อนแท้
ๆอืม
เฮ็ดออกแบบนี้อะ ฮ้อนแบบ บ่มีลมเลยหั่นน่ะ
แม่นแล้ว
มันช่างมาฮ้อนกับโลกก็เดียว เห็ดเพาะออกนะแม่เนาะสิไปหาเห็ดเพาะนี่ ปี ปีที่แล้วเนาะ ไปหาเห็ดเพาะกับอันเอื้อย
อืม
เอื้อยผู้ที่เพิ่นทำงานอยู่ไทยนั่นแหละเพิ่นมา ก็เลยไปหาเห็ดเพาะพากันไปหาเห็ดเพาะ ไปกับนางเป๊ปซี่ ตะกี้เป๊ปซี่เนาะยังบ่มีนางโบโบกับนางโสดพี่น้อง นางโบโบกับนางโสดนี่คือเป็นลูกของนางเป๊ปซี่เนาะ พากันหาเห็ดเพาะ คักขนาด
ปีนั้นเห็ดเพาะออกหลายเนาะ
อืม ที่ว่าปีที่แล้วมันบ่มีแบบ ปีซืน น้องน้อยสิไปไถนาต่อเนาะบัดนี้
แม่น
ส่วนบ่อายก็ยังยังเทบ่แล้วอยู่เนาะเทพื้นน่ะนะ อ่าติโต <coughs> เดี๋ยวเฮากินแล้วเฮาจะ พาพี่ เอฟ ซี ไปเบิ่งไร่นาเฮาเนาะว่ากว้างส่ำใดมีจักไร่เนาะหรือว่า จักไร่จักเฮกตาร์นะคนลาวเพิ่นจะเอิ้นเป็นเฮกตาร์เนาะคนไทยเพิ่นจะเอิ้นเป็นไร่พี่น้อง อืมแซ่บหลายพี่น้องจนเบิด
เลยก็อยากถามพี่น้อง เอฟ ซี เนาะว่า อันรถไถอะนะน้องน้อยแปลงบ่เป็นเนาะ
เพิ่น
แล้วก็
อืม
สร้างเพิ่นก็บ่ว่าง บีบเลี้ยวเนาะบีบแล้วมันบ่เตะแบบว่าเมื่อยแห้งนะแบบ บีบแล้วมันบ่ไป
ย้อนบีบบ่ไปนะพี่น้องเอ้ยมันยังเจ็บมือ คือน้องโตเกียวไถเนาะ
ตอนนี้มือด้านแล้วตอนนี้
อืม หมูยอ อืม
คันที่ว่าเป็นไห้ละหน้าเฮาเนี่ยไห้ไห้หน้าแหละ
อืม
มีจังไห้
สามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
แม่นจะบอก
อืมสาวออกไปบุญอีกสี่สิบไห่บ่แม่นสี่สิบไร่เนาะ
ไห้หน้าแซ่บหลายมื้อนี้
กับมีคนถาม เคล็ดลับผิวขาวใสจากน้องโตเกียวเนาะคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยว คลิปหน้ากันซะน้องโตเกียวจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ กับการดูแลผิวเนาะแบบขาวรวดเร็วทันใจ แบบไม่ต้องใช้เวลานาน คลิปนี้สิพาไปส้มไหนาก่อนว่าเป็นยังไงเนาะอืม
พายเบิ่งหนองผักบงนำนะ
น้องที่ว่าเขาดูดปลาแหละ แต่ผักบงมันป่งมันนี้มันเป็นยอดแดงพี่น้องเพราะว่ายังจะเป็นยอดแดง เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในน้ำถ้ามันอยู่ในน้ำแล้วมันจะเป็นแบบยอดสีเขียวๆเนาะ อันนี้คืออยู่เทิงเทิงหน้าน้ำหรือว่าแบบ มันอยู่บ่อนที่มันบ่มีน้ำมันนะมันจะเป็นสีแดง เวลาเอามาพัดมันก็สิเป็นสีเขียว อันนี้ ดูเอามาแส่น้ำเนาะมาแส่ไว้เฮาเด็ดมาแส่น้ำมันเป็นสีสีเขียวแบบนี้
ไปบัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งรถไถก่อนแล้วเฮาจะพาไปเบิ่งทุ่งนาเนาะว่านงน้อยไถเฮาใส่แล้วตอนนี้
ไป
ไปวันนี้เฮาสิพาไปชมทุ่งนาเลยก็ไปเบิ่งรถไถเนาะ
ไปมันก็แบบสิคุคุคะคะเนี่ยเพราะย่างไปเพราะว่าเป็นไร่นาที่เฮาไถแล้วเนาะเฮาเหยียบไปอยู่
แม่น
ไถไว้เนิ่นๆนี่ก็ดี เพราะว่าเพื่อหญ้ามันตายแล้วก็มันดินงามหั้นนะเพิ่นแนะนำว่าเอาอันมูลสัตว์เนาะมาใส่เนาะมันจะงามขี้งัวสิพามาเบิ่งรถไถก่อนเนาะว่าให้พี่น้อง
ขี้งัว
เอฟ ซี เพิ่นแนะนำสอนเฮาแหน่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ
ไห้นี่ละยาวกว่าหมู่นี่
เนาะโอ้ยไห่นี่แหละดำดำได้สองไห่อันนี้ไห่หนึ่งเนาะคือแบบยาวแฮง
แม่น
ค่ำจนแบบค่ำมืดผู้ใดเราจะได้ขึ้นเนาะเรามาดำนา
ฮอดแล้ว อึ๊บ นี่นะพี่น้อง
คือตัวนี้เลย
อืม
กำยาก
กำยากแฮมปั๊บแหละ ปั๊บแบบ
หรือว่า
คือเก่า
เพิ่นให้ปรับลงอีกบ่ปรับแบบบ่ให้มันแข็งหลายบ่
บ่ฮู้คือกัน ไปบัดนี้อันน้องน้อยสิไถนาเนาะให้โตเกียวพาไปเบิ่ง ทงไร่ทงนาของเฮาอ้อมนี่เลย
ป่ะ
ไถนาก่อน
เอ้ย น้องน้อยสิเตรียมตัวไถนาบัดนี้ นางโสนนางโบก็มา เดี๋ยวเบิ่งน้องน้อยไถนากันเนาะจักบาท แล้วสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งว่า นาของเฮากว้างส่ำใดเฮาก็จะเฮ็ดแบบว่าเป็นสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเนาะ นี่ เตรียมลงมือไถนา ยังไม่ไถเนาะน้องน้อยสิเริ่มจากแก่บ่แก่หน้าบ่ แบบว่า ถ้า ถ้ามีเครื่องไถนาแบบน้อยๆหั่นนะน้องเนาะ ถ้าแบบมีเครื่องไถนาแบบน้อยๆคือประเทศอะอย่างว่าเกาหลีหั่นนะคือสิคัก เพราะว่ามันมันบ่ใหญ่ส่ำนี้อะนะเนาะ เวลาเราขับหรือว่าบังคับมันก็ง่าย เล็ดค้างแล้วตอนนี้ ได้แล้ว
ไถตอนแรกจะบ่เมื่อย
เมื่อยอยู่แต่ว่ามันก็ไคกว่าแดดออกเนาะ ตอนนี้คือแบบมันบ่มีแดดหั้นนะ น้องโตเกียวก็สิพามาเบิ่งก่อนว่านาเฮานี่กว้างส่ำใดเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นแบบ สามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเนาะ โอ้กว้างอยู่เลยพี่น้อง ไร่นามีสี่สิบไร่ไร่นาเนาะ อันสำหรับพื้นที่ของนาเฮาก็คือ มีอยู่สามเฮกตาร์ คนไทยเพิ่นจะเอิ้นเป็นไร่เนาะ คือน้องโตเกียวก็ฮู้มาว่าไร่เออเฮกตาร์หนึ่งของลาวเนาะจะเป็นเอ่อหกไร่ของไทย หนึ่งเฮกตาร์เท่ากับหกไร่ของไทยเนาะ สามเฮกตาร์ก็ ตกอยู่ที่เฮกตาร์หนึ่งก็หกไร่เนาะพี่น้อง สามเฮกตาร์ก็คูณ สาม สามคูณหก สิบแปดเนาะสามหกสิบแปดแสดงว่านาเฮานะแม่นสิบแปดไร่เนาะพี่น้องป้าตัวหลายอีหลี ก็สิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิหมุนให้เบิ่งเนาะนี่อันนี้ก็คือเฮือนเฮาเนาะ อันนี้ก็คือแบบ บริเวณ นาเฮา นี่ กว้างพี่น้อง แม่ว่าพังเบิ่งเนาะ บางเทื่อแบบว่า น้ำมันมันขาดปั๊มแน่แล้วก็ น้ำมันมันแพงแน่เนาะเฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดเบิด เฮาจะเฮ็ดแบบ เฮาจะเฮ็ดฮอแต่ ต้นไม้นี้เนาะ ไปหาเฮือนนั้นแล้วก็พอ ป้ามื้อนี้อากาศดีขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งกล้องหลังเนาะหนุ่มน้อยไถนา นี่พี่น้อง นี่พี่น้องคือแบบว่า แดดกะสิออกเนาะฝนกะสิตกเมฆกะ ค้ำกันอยู่พี่น้องเอ้ย เออ สิให้เบิ่งอ้อมๆเนาะ นี่ ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นแบบว่าถามเขามาเนาะว่า สมมุติว่าอยากมาเที่ยวประเทศลาวนะสิมาหน้าใดหรือว่า ประมาณเดือนใดเนาะมาเที่ยวมันจะงามหรือว่าแบบมันจังคักหั้นนะ น้องโตเกียวกาแนะนำให้เป็นแบบว่ายามดำนาเนาะหรือว่าเป็นยามอ่าเกี่ยวข้าวหรือว่าเป็นยามใส่เบ็ดกบเนาะ เพราะว่าเวลามาเที่ยวแล้วถ้าอยากสัมผัสวิถีชีวิต ของคนลาวแท้ๆคือต้องมายามดำนา เพราะว่าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มาลองดำนาเบิ่งเนาะ ว่าจะคักส่ำใดแล้วก็ลองแบบไปใส่เบ็ดกบ เนาะ หรือว่าแบบมายามเกี่ยวข้าวก็ได้พี่น้องคือยามเกี่ยวข้าวนี่สิงามแฮง งามแฮงสามารถแบบ พี่น้อง เอฟ ซี สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะที่ว่าน้องโตเกียวลุกตึกลุกตั้งแต่ตีสี่ลุกตีสี่แล้วก็ขึ้นมา มาเกี่ยวข้าวอยู่นาเนาะ มาเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าๆค่ะนะ บรรยากาศดีพี่น้องยามเกี่ยวข้าวเนาะ เฮามาเฮ็ดแต่เช้าแล้วก็สวยแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวแบบนี้นะ ส่วนบ้านเนาะพี่น้อง เอฟ ซี กะ ถามกันเข้ามาหลายเติบอยู่ว่าอยากให้อัปเดตบ้านให้เบิ่งเนาะ ก็คือบ้านเนาะอ่าสาวซุกเพิ่นก็ได้รีวิวไปแล้วว่าบ่าวอ้ายกำลังเทพื้นเนาะ บ่าวทางทางบ่าวอ้ายเพิ่นก็หากะเทพื้นแล้วได้ประมาณมื้อหนึ่งแหละพี่น้อง พายุก็เข้าเนาะพายุก็มาบัดนี้ มื้อนี้ก็แบบคือสิตกอีกแล้ว น้องน้อยกะ สิไถนาไปเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงแล้ว เฮากะสิได้ <laughs> น้องน้อยมาแล้วพี่น้อง <laughs> เฮากะ ค่ำแล้วเนาะ เฮากะสิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family นี่เด้อ
และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
โดย สบายดี บ๊ายบาย